เข้าเซิร์ฟมาผมเห็นคนนัวกันอยู่ข้างนอกผมเลยออกไปเลยครับ แปลงร่าง แล้วผมก็ได้เจอคนหนึ่งครับผมนะ น้ำแข็งคนนี้ ผมพยายามกด combo ใส่เขา แล้วทีนี้เขาก็เกือบตายครับผมแต่เขาก็ยังไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้น เขาก็ยังโดน ผมไล่บี้อยู่เรื่อยๆแต่ นี่เขา combo ใส่ผมอยู่นะครับผม นี่บอกเลยว่าจังหวะนี้ผมก็เลือดแทบไม่ลดเลือดผมเหลือ11,000คือที่ทำมาเมื่อกี้ไม่เข้าผมเลย นี่เขาก็พยายามสมอใส่ผมนะ แต่ก็ไร้ประโยชน์ครับผม เพราะว่าผมนี่เขาตีผมแทบไม่เข้าเลยนะ นี่ผมก็พยายามวิ่งสแปมเข้าไปเรื่อยๆ จนเขาแบบเลือด low มากๆ นี่ผมก็ skill C แล้วก็ skill X แต่ skill X ผมไม่โดน นี่ผมก็มา M1 ต่อจนเขาตายครับผมนะได้ค่าหัวมาเข้า เออได้ค่าหัวมา9,800 <laughs> ลิ้นพันแล้วเมื่อกี้ เข้ามากลาง war ครับผมจังหวะนี้มีคิซึเนะ skill X ไม่โดนผมนะ ผมก็ M1 ไป แล้วก็โดดขึ้นฟ้า แล้วก็พยายามทำ combo ใส่กาวิตี้คนนี้ แต่ผมก็โดนอุกกาบาตปูมลงมาครับผมนะ ก็คือแบบต่อให้เป็น skill V กาวิตี้เลือดผมก็ลดน้อยมากๆ นี่กาวิตี้เขาก็พยายามหนีนะผมก็พยายาม skill ใส่เขาอยู่ จังหวะนี้ก็ตามกาวิตี้มาเรื่อยดิเห็นไหมเขาจะตายแล้ว ผมก็พยายาม combo ใส่เขาแต่เขาก็ skill X เข้ามา แล้วเขาก็หนีต่อเลยครับผมนะ อือหือ เรียกว่าหนีไปเรื่อยๆหนีแบบ <laughs> หนีอย่างนานครับผมก็แบบ skill ไม่โดนเลยนะเนี่ย คือไม่รู้เป็นไร M1 จังหวะนี้ไม่โดนเฉยเลย ทีนี้ผมก็พยายามตามแต่ก็ตามไม่ทันครับผมนะ คือแมมมอสมาเล่นบนฟ้าเก่งก็จริงแต่มาตามคนบนฟ้ายากครับผม ทีนี้ผมก็ ลงมาข้างล่างมาเจอกับคนนี้ ซึ่งเขาก็น่าจะ ping อะไรสักอย่างนะ คือแบบผมได้ตีฟรีไปหลายรอบเลย ตีฟรีจนเลือดเขาเหลือแบบเนี่ยครึ่งหนึ่ง แต่กาวิตี้ก็กลับมาครับผมนะแล้วผมก็โดนหนี skill V ใส่ หลังจากนั้นผมก็พยายามลงมาแต่ผมก็โดน Dragon Trident stun ครับผมนะ แต่ก็ไม่กลัวเว้ย ผมก็ลงมาสแปมต่อจังหวะนี้มีหมัดมังกรมาด้วยนะ แล้วก็หมัดกูนครับผมนะคนนั้นที่ไม่โดนผม แต่แล้วหมาป่าก็กด skill อะไรไม่รู้ทำให้จอผมมันม่วงแล้วผมก็โดนน้ำแข็ง stun จังหวะนี้คือผมโดน2-1ครับผมนะด้วยดาบสมอหมัดกูนแล้วก็หมัดก้อนของอีกคน แล้วก็มีกาวิตี้ทิ้งอุกกาบาตมาจากข้างบนอีกผมก็พยายาม skill Z สวนไป แล้วทีนี้ก็มีโมจิเข้ามาใน war ครับผมนะกับคิซึเนะอีกคนทีนี้ผมก็มาไล่คิซึเนะคนนี้ไล่ต่อไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นผมกาวิตี้ skill V ใส่ผม ใครอยากดูต่อกดติดตามไว้ครับผมเดี๋ยวมาต่อ EP 2